การผ่าตัดด้วยกล้อง Endoscope นะครับมันคืออะไรมีจุดเด่นและมีเทคนิคยังไงบ้างนะครับวันนี้เราจะมาฟังกันครับ สวัสดีครับวรายศ ตราฐิติพันธ์นะครับผมเป็นหมอด้านกระดูกสันหลังนะเบื้องต้นเลยครับสิ่งที่ผมถืออยู่ตัวนี้ อาวุธชิ้นใหม่ในเทคโนโลยีการแพทย์ปัจจุบันนะครับก็คือตัวกล้อง Endoscope จะสังเกตได้ว่าตัวนี้มันคือตัวของเลนส์หรืออุปกรณ์ทุกอย่างที่เราทำเราจะผ่านทาง channel หรือช่องนี้ อุปกรณ์ทุกอย่างจะผ่านเข้าไปในการแก้ไขผ่าตัดทั้งหมดนั่นคือแผลในการผ่าตัดเนี่ยเล็กกว่า1เซนติเมตรขนาดเท่าตรงนี้เองครับเราทำอะไรได้บ้างจากกล้องตัวนี้นะครับหลักๆเลยอุปกรณ์ทั้งหมดใส่เข้าไปในร่างกายเพราะฉะนั้นแผลมันเล็กลงมากเมื่อเทียบกับสมัยก่อนนะครับการส่องกล้องเนี่ยในภาษาไทยมันมีได้หลาย wording นะครับมีได้หลายความหมายคำว่าส่องกล้อง กล้อง microscope คือเทคโนโลยีในอดีตซึ่งก็ยังเป็นมาตรฐานอย่างหนึ่งนะครับ microscope micro แปลว่าการทำภาพซูมให้มันขยายใหญ่ขึ้นแผลมันจะใหญ่กว่าเมื่อเทียบกับกล้อง endoscope ครับ แต่ผลลัพธ์ในการรักษาจริงๆแล้วครับในระยะยาวไม่แตกต่างกันมากแต่ในระยะการพักฟื้นในเบื้องต้นการส่องกล้องด้วย endoscope เนี่ยครับวันรุ่งขึ้นลุกยืนเดินแล้วนะครับคนไข้ผมบางรายหลังผ่าตัดเสร็จเนี่ยสามารถเริ่มยืนเริ่มเดินได้ happy มีความสุขรู้สึกปวดร้าวลงขาได้น้อยลงมากนั่นถึงได้เป็นคำตอบว่าผลลัพธ์ในการรักษาในปัจจุบันเนี่ย fast recovery return to work ก็คือกลับไปทำงานได้เร็วฟื้นฟูได้ไวขึ้นมากนะครับ